พิเศษ เมื่อกี้พี่ไมค์ชมมาแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีของขวัญให้แฟนๆ
อ่าฮะ
อ่าใช่ครับผม
อ่ะได้มีเตรียมไว้หรือยังคะ
ผมมีไอเดียว่าจะซื้ออะไรแต่ว่าเดี๋ยววันนี้แหละครับผมเลิกงานผมจะไปซื้อที่ Central Chidlom เลย
อ่า
อ๋อ มีแบบคิดไว้ไหมว่าไอเดียที่แบบพี่จะซื้อให้แฟนๆอยากได้เป็นแบบไหน
มีครับผมเป็นอ่าสิ่งของที่ทุกครั้งที่เขาใช้เขาก็จะได้นึกถึงผม
เอ้
ประมาณนั้น
ย
แชมพูงี้ นึกถึงผม
อันนั้นก็ได้โอ้โห เอาได้ <laughs> โอเค
เจนเราอาจจะไม่เข้ากันแต่ก็รู้เข้าใจเข้าใจ
เอาอะไรผมอาจแบบแค่บอกว่าไม่ไม่ไม่ทันไม่ทันมุก
มันเป็นมุกภาษาไทยไงเขาแบบยังไม่
ใช่
fluent กับภาษาไทยเท่าไหร่
ใช่
เอ
ครับ
อ่ะพี่พี่เจดเหรอคะพี่เจด
ของรางวัลใช่ไหมครับเอ้ยของรางวัลอะไรอะ
ของขวัญเขาจะ
ของขวัญ
ของขวัญ
ให้รางวัลใครอ่ะ
ของขวัญสำหรับคือธีมของของเอ่อคริสต์มาสที่เราจะจัดปีนี้มันเป็นธีมแบบ เก้าสิบ
เจ็ดศูนย์
หรือเจ็ดสิบเจ็ดสิบ ย้อนกว่า เก้าสิบ อีกซึ่งมันจะเป็นของเก่าๆซึ่งผมถนัดมาก
อืม
อุ้ยเจนเราเลย
เจน ผม เก้าสิบ
อ๋อโอเค
แต่ว่าก็ของเก่าๆเราก็ชอบแบบเออดูของเก่าๆเล่นของเก่าๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะ
อืม
วินเทจ
ซื้อของตามธีมหน่อย
อืม
ให้เป็นแบบวินเทจหน่อยมีความแบบ เออเป็นโบราณโบราณวัตถุนิดนึง
วัตถุ
<laughs> ใช่อะไรประมาณนั้นแต่ต้องไปหาดูก่อนเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาไปเดินดู
อ่ะคือพี่เจดเป็นคนชอบของโบราณอะหรือว่า
เออก็ประมาณนึงครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันมันมีประวัติอะไรเงี้ยพวกของเก่าๆเราก็รู้สึกมัน มันมันมันเท่ดีมัน
มี character
มันเก๋าดีอะไรเงี้ยใช่มันมีเรื่องราวของมัน
อ่ะนอกจากวันที่ยี่สิบเจ็ดที่มีงานมีเขาดาวน์เตรียมไปไหนไหมคะ
ครับ
เขาดาวก็ประกาศประกาศแล้วใช่ไหมผมใช่ผมก็จะเป็นอ่าที่
เขาปะ แล้วใช่ปะ เอ เอส ใช่ครับก็จะไปที่สยามนะครับผมก็จะเป็นสยามถ้าสมัยผมเขาเรียกสยามฝั่งร้อนครับ
อืม โอ้ย
เอ้า แต่ตอนนี้มันจะไม่ร้อนไงมันจะเย็นหมดเพราะว่าอากาศเราเย็น
อืม
ถูกไหม
บ่งบอก
ใช่ครับก็คือสยามสยามสแควร์ครับผม
แบบ
ก็จริงๆจะมี เราสองคน แล้วก็มีน้องๆอีกด้วยครับแล้วก็จะคิดโชว์ซึ่งโชว์จะยาวกว่าวันนี้อีกเพราะว่าเราจะได้เวลาเป็นโชว์แบบ
ใช่ครับผม อืม
เหมือนเหมือนเป็น
มินิมินิคอนเสิร์ตใช่
เป็นช่วงหนึ่งเลยของเราเลยเป็นมินิคอนเสิร์ตเลยครับผมก็น่าจะได้ดูกันเต็มอิ่มเลยกับเราแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆด้วย
ซึ่งโดยปกติช่วงแบบข้ามปีอย่างนี้คือได้ไปเที่ยวไหมหรือว่าส่วนใหญ่ทำงาน
ทำงานนะผมทำงานปกติจะเป็นของค่ายที่เราจัดกันเองของ Be On Cloud ปีที่แล้วพี่เจษก็เคยไป
อ่าอ่าอ่า
คือปกติ Be On Cloud เขาจะจัดตรงกับวันเขาดาว
เป็นปีใหม่ใช่
ได้
แล้วก็เขาดาว
แต่ว่าเนี่ยเขาเลื่อนมาเพราะว่าเขาก็อยากให้แบบหลายๆคนไปกับครอบครัวไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับเราก็เลยเลื่อนไปไปจัดวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่าครับผม อือฮึ
เออ
เพราะฉะนั้นก็เราก็เลยมีโอกาสได้ไปงานเขาดาวกับเขาบ้าง
ครับผม
ใช่
โดยปกติคือเขาดาวเจอกันเอง
เพราะปกติมันมันชัวร์อยู่แล้วว่าเขาดาวก็จะเป็นงานของ
ก็เป็นเขาดาวของ
Be On Cloud เราก็
ใช่ของ Be
ได้
จะแบบไม่ได้รับงานจากที่อื่นอะไร
On Cloud ใช่
อืม
เงี้ยครับ
อ่ะพอเสร็จงานแล้วมีไหมมีวางแผนไหมว่าอยากไปเขาดาวที่ไหน
เสร็จงานปีใหม่ใช่ไหมผมกะว่าจะนอนข้ามปีเลยครับ ความฝันมาสักแบบสี่ปีแล้วผมจะนอนข้ามปี
แล้วทำได้ไหม
ยังทำไม่ก็ก็ทำงานครับ
ไม่น่าได้นะ
<laughs> ปีนี้ก็ไม่น่าได้ผมเดี๋ยวไว้ปีหน้าแล้วกันครับผม
จะเป็นความฝันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับผมความฝันที่ยังไม่ได้สานฝันสักที
ทำไมถึงอยากนอนข้ามปีอ่ะ
รู้สึกว่าถ้าเราเริ่มต้นปีโดยการแบบนอนแบบว่าเต็มอิ่มแบบ
ด้วยการนอนเราจะได้นอนไปทั้งปีเหรอ
refresh อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มต้นปีแบบว่า
อ๋อ
แบบด้วยแบบสดชื่นแบบพักผ่อนเต็มอิ่มอะไรอะไรแบบเนี้ย
แต่แต่รู้ใช่ไหมว่าคนเขาจะพูดว่าถ้าทำอะไรข้ามปีปีเออจะได้ทำอย่างนั้นตลอด
ดีนอนข้ามปีโอ้โหใครใครไม่อยากนอนบ้าง นอน
เออเธอจะนอนทั้งปีนะจริงเหรออยากนอนทั้งปีอย่างเงี้ยเหรอ
ดีครับผมดี ดี ใช่ครับผมช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับ
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือบอกพี่ปอนเหรอคะว่าปีหน้าจะขอนอน
อ่า
อย่าอย่าทำให้มัน
ถ้าได้ถ้าได้ก็ดีครับผมปีปีปีหน้าใช่ผมปีใหม่ขอแบบนอนข้ามปี
ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวพี่ปอนเดี๋ยวให้คนคนแท็กหาพี่ปอนได้เลย
แต่หาพี่ปอนได้
ได้
อ่าพี่เจดล่ะ
อ่าแล้วพี่เจตอ่ะ
พี่เจดล่ะคะจะนอนข้ามปีไหม
ถ้าได้ทำทั้งปีเนี่ยผมว่าจะตีกอล์ฟข้ามปีไปเลย
โอ้เขาเขาเปิดเหรอ
เขาเปิดเขาน่าจะเปิดนะครับ
แบบแบบเที่ยงคืนเนี่ย
หรือไม่งั้นผมจะตีที่บ้านในแบบห้าสี่สามสองแล้วผมโป้ง
บงแล้วก็กระจกแตก
ใช่แล้วมันจะได้ตีไปทั้งปีเลย
อ่า
ดีไหมครับ
ทำไมทุกครั้งนี่คุณก็แทบจะตีตลอดอยู่แล้วนะว่างไม่ได้อ่ะ
ก็มันเป็นแบบการพักผ่อนของเราอะไรเงี้ยเพราะว่างานในปีหน้าเราก็มีอะไรที่แบบเตรียมไว้ให้แฟนๆอยู่แล้วไง
เออ
อ่า
ใช่เราก็จะมีอะไรที่จะถ่ายด้วยกันด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆน่าจะมีเวลาน้อยใช่ก็เลยแบบตีตีเผื่อตีเผื่อปีหน้าไปเลย
ปีหน้าน่าจะมีเวลาน้อยใช่ไหมที่จะเล่นกอล์ฟอืม
เผื่อปีหน้าจะได้มีโอกาสตีมากขึ้น
แสดงว่าโปรเจกต์หน้าต้องมีเอ้ยปีหน้าต้องมีโปรเจกต์คู่กัน
มีอยู่แล้วครับ
อ่าครับผมมีครับผม
ซึ่งเรื่องก็คือ Eight Hours ที่เราประกาศไปตั้งนานแล้วแต่ว่าก็เตรียมงานมาเรื่อยๆจนเราจะได้ถ่ายกันภายในเอ่อมกราคมกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
ครับผม
อืมอ่ะให้ recap ปีนี้หน่อยแต่ละคนเป็นยังไงคะของเบิ้ลเป็นยังไง
โอ้จำจำไม่ค่อยได้เลยผมปีปีนี้
ไม่เอามวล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 รวมรวม
ทำ ม่วน ก็ประสบการณ์ดีครับผมมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็น ปีที่ดีกว่านี้อีกครับผม
ครับ
ใช่
ก็ปีนี้ของผมก็เป็นปีที่สนุกมากครับได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำได้งานหลายๆอย่างที่แบบก็ต่างจากงานที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อได้ทำตามใจตัวเองได้แบบเหมือนเราได้ plan ว่าช่วงนี้เราจะทำงานช่วงนี้เราจะหยุด
อืม
ซึ่งคือก่อนหน้านี้เราอาจจะ plan ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าแบบหลายๆอย่างมันมันก็ต้องต้องคว้าไว้ทุกโอกาสอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอตอนนี้คือเหมือนเริ่มเริ่มโตแล้วเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออคนเรามันต้องพักเนาะไม่งั้นมันจะไม่ไหวเอานะอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบโอเคมีช่วงนึงที่เราตัดสินใจที่จะแบบไม่ทำงานเลยเพื่อไปเที่ยวอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเรา เราขอบคุณตัวเองที่ที่ที่รู้ใจตัวเองแล้วก็กล้าทำตามใจตัวเอง
อ่า
ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่เป็นปีที่ดีเช่นกันครับผมเป็นปีที่ได้ทั้งทำงานที่อยากทำแล้วก็ได้พักผ่อนอย่างที่อยากทำครับผม
วางแผนไว้นะคะว่าปีหน้า จะเป็นยังไงอะไร
จะไปตีกอล์ฟ
อยากให้หมอห้ามมากเลยอ่ะจริง โทรหาหมอไหมขอเบอร์หมอได้ไหม
ห้ามทำไมอ่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าเขาบอกไปหาหมอแล้วหมอบอกให้แบบว่าเลิกตีเขาจะไปหาหมอใหม่
ใช่
ใช่
หาหมอมาที่อื่นใช่ไหม
เปลี่ยนหมอ
เปลี่ยนหมอใช่
โรงพยาบาลใหม่
ที่คนเรามันต้องมีการรักษา
เปลี่ยนไม่เป็นที่หรอก
ผมเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนหมอถ้าบอกหมอบอกว่าห้ามตี
ทุกอย่าง ทุกอย่างมันต้องรักษาได้
เออ เขาเป็นอย่างนั้นจริงเหรอวะ
ผมเชื่อว่าก็ก็ก็ดูจากที่ตอบไงก็ตอบตอบบอกว่าแบบกอล์ฟเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็น second life เลย
ผมค้นหามาตั้งสามสิบสี่ปีที่ผมเกิดมาผมเพิ่งเจอสิ่งที่มันสามารถแบบ ผมทำได้และไม่เบื่อและตอนนี้มันยังไม่เบื่อเราก็เลยจะทำมันไปก่อนใช่
อ่า
ข้างหลังบอกว่าเจสามสี่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ตาแข็งมาก
ผมผมสามสิบสามครับพูดเผื่อปีหน้า
เอ
อ่า
อ เออ เมื่อกี้บอกว่าอยากตีกอล์ฟปีหน้าคือวางแผนไว้ว่า
ก็ ไม่ไม่ไม่ได้อยากจะตีทั้งปีแต่หมายถึงว่าก็วางแผนไว้ว่าโอเคงานทุกอย่างเราก็จะตั้งใจเต็มที่อยู่แล้วแหละแต่
ว่าปีหน้าเธอจะ อ๋อ
อืม
ว่ามันก็จะมีแบบอ่าอย่างที่ผมเพิ่งไปอเมริกามาปีหน้าก็
ยังจะเต็มที่แบบตีกอล์ฟอยู่
เออปีหน้าก็ว่าจะไปเหมือนกันแล้วก็ว่าจะไปแบบ
อืม
ไปไปตีที่ต่างๆที่ไม่เคยตีหรือว่าไปแบบ สะสมความฝีมือไปไปแก้แค้นอเมริกาเพราะว่าสนามมันยากมากอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะพี่ปอนรับสองเรื่องแล้วนี่คือขอนอนนั่นขอตีกอล์ฟ
ใช่ จริงๆ
ขอขอน้อยแค่ข้ามปีครับผมแค่แค่วันเดียวเองขอวันเดียวใช่ใช่
เริ่มเห็นเร็วมาก
แค่แค่วันเดียว
อ่าอ่ะแล้วเมื่อไหร่คะวางแผนปีหน้าไว้ยังไง
วางแผนปีหน้าว่าอยากที่จะมีโปรเจกต์หลายๆอันนะผมขอขอเหนื่อยเลยผม ขอแบบว่า
แล้วตอนเอาตอนไหนไปนอน
ก็ไม่ต้องนอน นอนนอนตอนปีใหม่
อ๋อนอนแค่ตอนปีใหม่
ใช่ ใช่
ปีใหม่ ย้อนแย้งนะเราอ่ะ
เป็น
ย้อน
ย้อนแย้งจัด
อยาก อยาก
คือไอ้ที่สัมภาษณ์ไปต้นเรื่องกับตอนท้ายเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วนะ
ย้อนแย้งคนละอย่างเลย
คนละคนละอ่ะ
ปีหน้าอยากที่จะเล่นซีรีส์อยากอยากที่จะลองเล่นหนังอยากที่จะแบบว่า production นอกค่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากที่จะเปิดโอกาสทุกอย่าง
อืม
ใช่ครับผม
มีมามีมาหรือยังคะ
อ่ามีมาบ้างครับผมแต่ก็ก็ต้องแบบว่าอุบไว้ก่อนเขายังไม่ confirm
เออ
ก็รอดูไปเรื่อยๆครับผมเปิดอ่า
เดี๋ยวเขาก็รู้อุบอุบไปเดี๋ยวเขาก็รู้
อ่าครับผม
ของพี่ก็อุบคือเขาก็รู้เอง
อ่าเขาเลยอยากแบบต่อ open มากอยากแบบว่าใครแบบสนใจก็ติดต่อมาได้นะพี่บิยอนเขาผมอยากเล่นทุกเรื่องครับผมไม่ต้องเป็นตัวหลักก็ได้
มันอยากว่าอยากได้แนว
ใช่ครับ ทุกแนวครับผมทุกแนว
แนวตั้งไหม
แนวตั้ง
แนวตั้งกำลังคิด
ผมถนัดแนวนอนอยู่
กำลังคิดกำลังคิดเออกำลังคิดได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ละครแนวตั้งนะ
ไม่ได้ ขอเป็นขอแค่แบบบทน่าสนใจได้หมดใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าแนวตั้งมีเป็นร้อยตอนเลยนะลูก
ใช่กินยาวเลยนะเพื่อน
อ่าอาจจะยัง ครับผม
เออ พี่เจดเหรอคะ
ครับผม
อยากอยากอยากไหมอยากไหมอยากตั้งไหม อ่ะเมื่อกี้เธอเป็นคนพูดเองค่ะ
ไม่มันผมว่ามันน่าสนใจนะเพราะว่าเราเราก็เหมือน เหมือนทุกวันก็ต้องยอมรับว่าคนดูทีวีน้อยลงแล้วก็ไปดูในโซเชียลสิ่งที่ใกล้เคียงกับละครที่ผมเล่นมามาตลอดก็คือละครแนวตั้งนี่แหละ
อืม อ่า
ซึ่งผมรู้สึกว่าเราถ้าเราทำให้มันแบบ มันมันมันดีและ production มันดีๆอ่ะมันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้คนได้ดูอะไรดีๆเหมือนกันเพราะว่า
ก็เป็นคอนเทนต์ที่ดีอันหนึ่ง
ทุกวันนี้คนคนมันดูเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่ถ้ามันมีบทที่ดี
อ่า
production ที่ดีก็ก็ ก็ไม่ได้ติดว่ามันเป็นละครแนวตั้งผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นเป็นการแสดงหมดแหละ ใช่
อ่ะเดี๋ยวจะวันเกิดแล้ว
ครับผม
เออ เป็นไงคะอยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ามีเตรียมอะไรไว้ไหมคะ
ไม่อยากได้อะไรเลยครับผมใช่จริงๆก็คือ
อยากนอน
อยากนอนจริงจริงจริงผมลาวันวันเกิดไปแล้วผมจะนอน
จากนอน
อ๋อ
เราก็นอนแต่ยี่สิบห้าถึงสามเอ็ด
ในเมื่อเรานอนเขาดาวไม่ได้เราไปนอนวันเกิดแทนไหม
ไม่ไม่เราเราต้องเราเรามีงานยี่สิบเจ็ด เรามีงานยี่สิบเจ็ด
เรา
อันที่ไม่มีสติ
ตื่นตื่นก่อน
เราตื่นก่อนตื่นตื่นตื่นไปทำงานก่อน
ตื่นก่อนแล้วตื่น
ใช่ครับผม ก็อ่าจริงๆผมเป็นคนเรียบง่ายไม่ไม่ต้องการอะไรมากก็อ่ากะว่าจะอยู่บ้านคนเดียวกับสัตว์เลี้ยงครับผมก็นอนสำหรับวันเกิดแต่ว่ามันมันดีตรงที่ว่าวันเกิดเราอ่ะอยู่เอ่อเป็นวันคริสต์มาสเพราะฉะนั้นอ่ะคนเขาก็ไม่ต้องอะไรมากกับวันเกิดเราเขาก็ไปฉลองวันคริสต์มาสแล้วก็แล้วก็ปล่อยให้ผมอยู่แบบ
อืม อ่า ถูก distract ไป
<laughs> ใช่
อ่า
แล้วผมไม่ต้องซื้อของขวัญให้ใครด้วย
พี่ถามได้ไหมคะอายุเท่าไหร่
ปีนี้ยี่สิบแปดแล้วผม ใช่จะสามสิบ
อุ้
คุณถามอายุ
แล้ว
ย
เขาแล้วคุณมามองหน้าผมทำไมครับ
ไม่ ก็อยากรู้อุ้ยยี่สิบแปดเองเออยี่สิบแปด
ไม่เองแล้วไม่เองแล้วจะจะสามสิบ
เฮ้ย
โอ้
แล้ว
เราหันไปดิเอง
เองเอง
เราหันไปยี่สิบแปดเอง
เออสามสามเองทำไม
ก็ไม่ได้ห่างกันมากหรอก
แล้วเบิ้ลมีแบบว่าเตรียมจะแบบอยากได้แบบซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า อืมอาจจะไม่ใช่เป็นแบบว่าของขวัญที่ซื้ออาจจะเป็นแบบว่าสิ่งที่เราทำมากกว่าก็แบบว่าเราเราอยากจะมอบแบบอ่าโอกาสให้ตัวเอง
อืม
ได้บอกว่าแบบลองสิ่งใหม่ๆทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากที่จะแบบว่าทำต่อก็อันนั้นก็อาจจะเป็นของขวัญที่ดีสำหรับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
ครับ
มีสาระมีสาระ
วันเกิดเขาอยู่บ้านแล้วเขาบอกแล้วว่าเขาจะอยู่บ้าน
อืม
ว่ากับแมว
เออ
ก็จบแล้วนี่ครับในเมื่อเขาจะอยู่บ้าน
จบเลยเหรอ
ก็
พี่พี่อย่างเราคือ
นั่นคือ best wish ของเขาว่าเขาจะอยู่บ้านกับสัตว์เลี้ยงของเขามันก็
ใช่
คือเราเรา
ถูกต้องครับผม
มันก็จบแล้ว
ไม่ต้องไปโยกเรา
ใช่
เค้กเราไม่มีจะให้น้องเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรนะครับ
เค้กเค้กเค้ก
ไม่ต้อง no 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 no
น้องบอกอยากอยู่คนเดียว
ถ้ากดถ้ากดเก่งผมไม่เปิดประตูนะ <laughs> ใช่
เออในเมื่อ
ไม่เปิดประตูนะ
ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวนะพี่พี่เจ็บมาเคาะปุ๊บ
ไม่ไม่
ไม่เปิด
ไม่เปิด
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิด
อยู่คนเดียว
เออ
ไม่ก็จะมีย้อนหลังถ้าเกิดผมได้เจอเบิร์ดอยู่แล้วแหละ
ใช่เดี๋ยววันที่เดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดก็
ใช่ก็อาจจะมี
ก็ยี่สิบเจ็ดไง
เจอกันใช่ครับผม
ใช่ยี่สิบเจ็ดก็เจอกันใช่ครับ
อย่าลืมปลุกให้ ไปงานด้วยนะ
อันนี้ทำงานอยู่แล้วทำงานอยู่แล้ว
แต่แต่ว่าถ้ายี่สิบเจ็ดยังยังไม่ตื่นอยู่ต้องต้องเคาะให้และให้ตื่นละเพราะว่ามีงาน
เออ โอเคค่ะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
โอเค
นะคะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยว
อ่ะเด็กๆ